ได้เหรียญมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ ไปแปะเนาะ นี่ก็มองแปมเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง อืม อันนี้ก็จะเป็นด้านในเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวาง Please mind the gap between train and platform.
เอาแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิมาหยอดเหรียญเนาะ เหรียญที่เราเอามาจากรถเมื่อกี้นี่เด้อเราสิหยอดเนาะ ที่นี้ก็สิหยอดไปพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่พี่น้องหยอดลงไปได้เหรียญ พ่อแม่พี่น้องเบิดสกลนกพอกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel เก่าพี่น้องวันนี้เฮาอยู่ยูเนียนมอพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งพี่น้อง เนียนมอเนาะพี่น้องเนาะ เนียนมอพี่น้อง สถานีไฟฟ้าเนาะ บ่ได้จังมาเที่ยวก็เที่ยวได้พี่น้องแต่ว่า วันนี้เฮาบ่ได้เข้าข้างในพี่น้องอยู่ข้างนอกเนาะในทางขึ้นมันเดี๋ยวจะพาลงไปไฟฟ้าใต้ดินพี่น้องไป โอ้ ไฟฟ้าใต้ดินพี่น้อง นี่ ข้างล่างพี่น้อง เห็นบ่ ใต้ดินพี่น้อง นี่มันจะเป็นใต้ดินเนาะ ใต้ดินพหลโยธินพี่น้องหรือว่ายูเนียนมอลล์นั่นแหละ นี่จะเป็นใต้ดินพี่น้อง ใต้ดินใต้ดิน นู่น มันจะเป็นทาง นั่นก็สั้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้องก็สั้นหนึ่ง โอ้ เป็นสั้นหนึ่งเนาะ รวมเป็นสั้นสองเดี๋ยว เอาอยู่ท้ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง ที่ลงใต้ดินเอ่อชั้นที่สองพี่น้อง นี่ ที่สองเนาะ ก็มองซื้อตัวเดี๋ยวเขาจะไปซื้อตัวพี่น้อง ซื้อตัวรถ ได้เหรียญมาแล้วพี่น้อง เอากะ ไปแปะเนาะ ไปแปะ เดี๋ยวสิไปแปะพี่น้อง คนได้ที่อ่าขี่รถไฟฟ้าบ่เป็นกะเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ก็มองแปมเนาะ นี่เห็นบ่ เดี๋ยวนี้พี่น้องก็ออกแล้ว อาชิลงไปอีกชั้นที่สามพี่น้องไปรอรถไฟฟ้าเนาะ ไปพี่น้องไปอีกชั้นที่สามพี่น้องไปรอรถ นี่ ได้ห้างที่ถ่ายเบื้องต้นออกนํพี่น้องโอเคเนาะ ตามนี่พี่น้องนี่ เอาสิไปอ่าเตาปูนเนาะหรือวังโพนเนาะเบื้องเส้นตามเส้น เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่เนาะพอได้คลิปบ่เป็นกับเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ รอรถอยู่พี่น้อง เอ๊ะ รอรถ รอใต้ดิน เดี๋ยวรอรถมาพี่น้อง เราไปข้างในพี่น้อง อืม นั่นก็จะเป็นด้านในเนาะพี่น้องเนาะ
ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you. Next station บางโพ สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station. Please mind the gap between train and platform.
เอาแล้วพี่น้อง โย่ วันนี้ อ๋อแล้วก็สิลงเนาะ สิลงไปเออเขาก็จะเอาเหรียญไปหยอดพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง ตามมาตามมาตามมาเบิ่ง ง่ายๆพี่น้อง มันก็จะเป็นลิตรเนาะ เห็นบ่ล่ะ เอ้า อะไรวะ ว้าย เออทางคนนี้ว่า หอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเราก็สิมาหยอดเหรียญเนาะ เหรียญที่เราเอามาจากรถเมื่อกี้นี่เด้อเราสิหยอดเนาะ ที่นี้ก็สิหยอดไปพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่พี่น้องหยอดลงไปเหรียญ อืม นี่ก็สถานีบางโพพี่น้องเอ่อ ผู้ใดมักผู้ใดอยากให้คลิปยังก็เฮ็ดยังให้เฮ็ดคลิปยังก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องบ๊ายบายสำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็จบเพียงสำนี้พี่น้อง